สวัสดีครับ เดี๋ยวรอบนี้จะพาไป จุดชมวิวที่สามนะครับผมแบบเดินอ้อมครับ อันนี้ที่เรามาเริ่มที่ ท่าเรืออ่าวต้นไทรครับ นี่ครับ อันนี้สัญลักษณ์สัญลักษณ์ไอ้รูป ปลากระทงร่มครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ เดินใช้เวลากี่นาทีครับผม ตอนนี้ สี่โมงสี่สิบห้าครับ โดยประมาณครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ จะจะกด จี พี เอส นะครับผม แล้วก็เดินตามเส้น จี พี เอส เลย เห็นบอกว่าสามกิโลกว่า เดินเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ ไปไหนกันครับผม
ไป ขึ้นจุดชมวิวค่ะ
ว่าจะมาหานางเงือกเกาะพีพี
viewpoint Viewpoint ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวเจอกันครับผม
อะไรละ To Be Go To Be Go นะคะสวัสดีค่ะวันนี้
ทูบิโกครับ
To Be Go นะคะ พามาเที่ยวเกาะพีพีค่ะ
เออฝั่งนู้นเป็นอะไรครับฝั่งนู้นเป็นเกาะอะไรครับ
เหงื่อจะแตกนิดนึงค่ะ
อันนู้นพีพีดอนครับผม อยู่ปูนครับ
เหงื่อแตกแล้วค่ะ
พรุ่งนี้ครับพีพีดอนพรุ่งนี้ครับ วันนี้อาเดินครับ เดินทางครับ
เดินค่ะเดินค่ะ
เออสวย
นี่ครับ ที่เรียกอ่าวต้นไทรครับผม มีต้นไทรอยู่นี่นะครับผม มีสองต้นครับ อีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งอ่าวอะไรนะโต๊ะอาดามหรือเปล่าเนี่ยแหละครับ ถือว่ายังเงียบเหงานะครับ ถ้าตอน สมัยก่อนโควิดโหคนเยอะแน่นเลย มีสถานีตำรวจนะครับผม <laughs> ครับ เหลืออีก สองจุดเก้า กิโลครับ สี่สิบห้า นาทีครับผม เอ้า อันนี้โรงพยาบาลแบบไหน เอกชน
ก็ชน
อ๋อ โรงพยาบาลกรุงเทพครับ เอกชนครับ ของ
โลโก้อย่างนี้
ของหมอประเสริฐหรือเปล่าครับ โรงพยาบาลกรุงเทพ
มาลงที่แน่นอน
ไม่บาดเจ็บดีที่สุดครับผม <laughs> น่าจะแพงครับ
ผมตาม
<laughs> น่าจะหลายบาท
น่าจะมีเรือด่วน
มีไหม ยัง
น่าจะมีเรือด่วน
มีอยู่แล้ว นี่เห็นไหมรถโรงพยาบาลครับ
เชิญ
เมื่อกี้ซื้อน้ำขวดหนึ่งสิบสองบาท น้ำขวดนี้สิบสองบาท
ตรงไหน
ไอ้มินิมาร์ทตะกี้ กินได้นะ
อืมทุกขวดยี่สิบเลย
อ่า
ขวดสิบบาทก็มีขวดคุณ
ขวดเล็กอะ
ไม่ขวดคุณ
คุณอ๋อ วันติก้อยกินขวดคุณ
อืม
<laughs> วันนี้มีขวดใสขึ้นมากินขวดขุ่นไม่ได้แล้วครับ โอเคครับไปต่อครับ อ๋อถ้าเดินมาสุดทางนี้จะเจอสุสานครับผม สุสานครับสุสาน อืมอ๋อก็ ไม่กว้างเท่าไหร่ ไปต่อครับ เดินมาประมาณยี่สิบนาทีแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยว ทางทีมงานก็เดินกลับทางนี้นะครับผม ผมไปทางนี้ครับดูใครถึงก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวเจอกันครับ ไม่จุดที่สองก็จุดที่สามครับเลือกเอา <laughs> ทางเริ่มแคบครับไม่รู้ใช่หรือเปล่าครับผม มาตาม จี พี เอส ครับเดี๋ยวรู้ครับ เจอถนนครับ <laughs> เดินทางถนนดีกว่าไม่ลก เจอป้ายครับ ตอนนี้ ห้าโมงยี่สิบห้าครับผม ทางเป็นแบบนี้ ไปต่อครับ ทางนี้ยากครับ นี่เดินมาออก พี พี Mountain Beach ทางมันไม่ชัดเจนครับผม ไปต่อครับ มาเจอเสาโทรศัพท์แล้วครับ เจอป้ายแล้วครับ Viewpoint สองกับสามนะครับ สรุปว่าถ้ามาตามอันเนี้ย มันต้องตัดป่าช่วงนี้นะครับ มันจะตาม จี พี เอส เป๊ะๆเลยไม่ได้นะครับเนี่ยช่วงนี้จะต้องตัดป่า ลองกันดูครับ อีกหนึ่งกิโลครับ ห้าโมงห้าสิบครับ จุดชมวิวที่สองทางนี้ครับ จุดชมวิวที่สามเห็นเขียนไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูกัน เป็นแบบไหน สองร้อยเมตรครับ ใกล้สำเร็จแล้ว หากต้องการชมวิวอย่างเดียวจ่ายยี่สิบบาทครับ ถึงแล้วครับหกโมงครับผม โอ้ยเหนื่อย ใครมาเตรียมน้ำมาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาซื้อที่นี่ ชั่วโมงสิบห้านาทีครับผม เดี๋ยวจะเดินไปจุดชมวิวที่สองนะครับผม แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเห็นพระอาทิตย์ตกทะเลไหมนะครับ บางทีพอลงมาสักแถวเนี้ยครับพระอาทิตย์จะหาย บางทีจะโดนเมฆบัง เดี๋ยวรอดูครับ จุดสองเสียสามสิบบาทครับผม ค่าเข้าครับ ทางนู้น เหนื่อย โอ้สวยเลยเป๊ะเลย อันนู้นขึ้นได้ป่ะหรือต้องเสียตังค์อีกอ่ะ
ซื้อกาแฟเขา
อ๋อ นี่ครับกลางคืนมีไฟ ตามทางนะครับ นี่แมวเยอะ มืดมองไม่เห็น ก็ไม่สว่างมากแล้วก็พอเดินได้ครับ เดี๋ยวพาไปจุดหนึ่งครับ มืดตื้อ จุดหนึ่งครับ แต่เผอิญมามืดแล้ว มองไม่เห็นอะไร จุดหนึ่งก็ใกล้ครับผมขึ้นมาให้แป๊บเดียว แต่ถ้าไปทางจุดสามก่อนอย่าลืมเผื่อเวลานะครับผม เอาน้ำไปสักขวดหนึ่ง เผื่อเวลาสักชั่วโมงครึ่งครับผม เจอกันใหม่ครับ ค้างคาว